สวัสดีค่ะ เรือโทหญิงอลิเซียนันเจริญภูล สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเลประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพเรือฟิลิปปินส์ขึ้นระวางประจำการเรือฟริเกตชั้นโฮเซไลซอลลำที่สอง กองทัพเรือฟิลิปปินส์ทำพิธีขึ้นระวางประจำการเรือฟริเกตชั้นโฮเซไลซอลลำที่สอง ชื่อ บี อาร์ พี อันโตนิโอลูนาโดยมีคุณลักษณะที่สำคัญอาทิ ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมตร กว้าง สิบสาม เมตร กินน้ำลึก หกจุดเก้า เมตร ระวางขับน้ำ สองพันหกร้อย ตัน ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต กำลังพลประจำเรือ หกสิบห้า นาย ติดตั้งระบบขับเคลื่อนแบบโคแดด ปืน Leonardo Super Rapid และปืน สมาร์ท กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น ขึ้นระวางประจำการเรือดำน้ำ เจ เอส Toryu กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเลญี่ปุ่น ทำพิธีขึ้นระวางประจำการเรือดำน้ำ เจ เอส Toryu ซึ่งมีคุณลักษณะที่สำคัญอาทิ ยาว แปดสิบสี่ เมตร กว้าง เก้าจุดหนึ่ง เมตร กินน้ำลึก สิบจุดสาม เมตร ระวางขับน้ำ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัน ความเร็ว ยี่สิบ นอต ติดตั้งท่อตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อยิง สามารถสนับสนุนการยิงตอร์ปิโด Type แปดเก้า และอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำ ยู จี เอ็ม แปดสี่ ฮาพูน กองทัพเรือฝรั่งเศส เสนอที่จะมอบเรือรบแบบให้เปล่าจำนวนสองลำแก่กองทัพเรือกรีซ กองทัพเรือฝรั่งเศสได้ยื่นข้อเสนอในการส่งมอบเรือฟริเกตชองปาร์ตและเรือพิฆาตลาทุสทีวิลแบบให้เปล่าแก่กองทัพเรือกรีซ โดยมีเงื่อนไขที่จะต้องให้ฝรั่งเศสมีส่วนร่วมในการต่อเรือฟริเกตชุดใหม่ให้แก่กองทัพเรือกรีซซึ่งเรือรบทั้งสองลำจะสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการทางเรือของกรีซในช่วงที่ต้องรอการขึ้นระวางประจำการเรือฟริเกตชุดใหม่ที่ต้องใช้ระยะเวลาถึง แปด ปี ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ทู ดอท เนวี่ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช สำหรับบุคลากรกองทัพเรือ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าวกรมข่าวทหารเรือหรือระบบ ไนซ์ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ